ปืนไฟฟ้านะครับปืนเล่นน้ำสงกรานต์ไฟฟ้า ทันสมัยสุดๆไม่ต้องจุ่มเลือก เขาอะ ดังอืดเลยเนาะ เพื่อนเต็มแล้ววิธียิง เพื่อน มานั่นวะยิงไกลห้อมวะ <laughs> เพื่อนถึงเพื่อนเลยน่ะปาด
มันเสียงปืนกลเลยนี่
<laughs> นี่ ของดีราคาถูกกันเนาะ สั่งได้เลย
คนนี้แหละ
<laughs> ยิงแล้วพอ
โอ้ เดี๋ยวสงกรานต์แท้นี่
เล่นสงกรานต์แล้ว
ใช้ก่อนสงกรานต์ซื้อก่อนสงกรานต์
ซื้อเลยซื้อเลย
สงกรานต์จริงๆเป็น100 กว่า 200
ตอนนี้ต้อง500
ไม่ถึง100ถ้าสงกรานต์100 กว่า 200
เพิ่มขึ้นราคาเนาะบวกเล่นเนาะ ซื้อก่อนราคาถูก
เอาเลย อันนี้ราคาพิเศษ ก่อนสงกรานต์50 บาท ถ้าสงกรานต์150
ของร้านปืนฉีดน้ำแจ๋เลยพอน้ำไฟฟ้า แน่เพื่อนนะ
เขาบอกให้ลงเวเซนเซ็นเตอร์
สาวเนี่ย
ขายน้ำ
โยนยิงเขา